สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์เช้า 5 นาทีกับ Crypto Teller ก็เป็นช่วงของการสอนวิเคราะห์ราคา Bitcoin Ethereum BNB Polkadot Cardano มาดูกันว่าแนวโน้มวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คลิปนี้เพียงการสอนวิเคราะห์กราฟว่าไปตามกราฟเท่านั้นไม่ได้เป็นการชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างไรนะครับก่อนอื่นที่เข้าไปสู่การวิเคราะห์เดี๋ยวขอแจ้งข่าวสารนิดนึงนะครับ ช่องเรามีไลฟ์นะครับทุกวันอังคารกับวันพฤหัสที่หน้าแฟนเพจ Facebook นะครับก็เป็นไลฟ์วิเคราะห์กราฟอัปเดตตลาดหรือว่าอาจจะมีแชร์ความรู้ในไลฟ์นั้นๆนะครับก็ random กันไปนะครับก็มี2ทุ่มไม่ค่อยตรงไปติดตามกันได้นะครับส่วนวันเสาร์จะมีอยู่ใน YouTube นะครับ2ทุ่มไม่ค่อยตรงเช่นเดียวกันไลฟ์นี้จะเป็นไลฟ์เฉพาะ YouTube Membership ที่จะคอมเมนต์ได้นะแต่ว่าเพื่อนๆก็สามารถดูได้ทั้งหมดนะครับใครอยากสนับสนุนช่องเรานะครับอยากมาเมาท์มอยกันในไลฟ์สำหรับ Membership นะครับทำได้ง่ายๆเพียงแค่ สแกน QR Code ตรงนี้ครับเพื่อสมัครสมาชิกเดือน150 บาทนะครับคุณก็ได้มีสิทธิ์มีเสียงในการพูดคุยกับผมอย่าง Exclusive ในวันเสาร์ทุกอาทิตย์นะครับ มากันต่อเรื่องสุดท้ายนะครับส่วนอันนี้เป็นเพจของเพื่อนๆนะครับ ฝากโปรโมทแล้วกันนะครับใครอยากติดตามข่าวสารเนี่ยก็ไปกดไลค์เพจนี้กันได้เลยนะครับเพื่อไม่ ตกข่าวในโลกคริปโตนะครับ จบไปนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ พูดขยายความนิดนึงนะครับหลายคนถามผมมาเยอะเลยก็ไม่ใช่เรื่องไม่ดีแต่อย่างใดนะครับก็คือวันนี้ เพื่อนๆเนี่ยมักจะมีคำถามมาถามกันว่า หนึ่งเลยเนี่ยสมมติซื้อบอท future ไปแล้วเนี่ยบอท Phoenix กับบอท Neo เนี่ยเอาแล้วเมื่อไหร่เขาจะออกไม้อ่ะทำไมเปิดบอทแล้วยังไม่ออกไม้เลยอ่ะก็บอท future ตรงนี้ครับมันเป็นบอทที่เทรดตาม master ถ้า master เขาไม่ได้เทรดก็จะไม่มีออเดอร์ออกนะครับดังนั้นถ้าเกิดกราฟวันนั้น มันไม่ได้ master มองแล้วเนี่ยว่ามันไม่ได้มันแบบเราเทรดแล้วมันเสียเปรียบอะเทรดแล้วมันเสียเงินอะเขาก็จะไม่เทรดเนาะบางวันว่าเอ้ยช่วงนี้ตลาดมันง่ายตลาดมันดีเขาอาจจะออกมาเยอะ ก็ว่ากันไปนะครับซึ่งใครที่เข้าใน community ผมเนี่ยจะมีการแจ้งเสมอนะครับว่าเอ้ยคนนี้ออกมาแล้วนะคนนี้ออกมาแล้วนะใครมีปัญหาไม่ต้องทักมาหาผมไม่ต้องทักมาหา master ทักไปหาแอดมินไลน์บริษัทได้เลยนะครับทักมาหาผมทักได้นะแต่ผมก็ให้คุณไปคุยกับไลน์บริษัทอยู่ดีเพราะผมไม่สามารถแก้ปัญหาให้คุณได้นะครับ <laughs> ดังนั้นทักให้ถูกคนนะครับถ้ามีปัญหาทักให้ถูกคนนะส่วนใครที่อยู่ใน community ผมแล้วไม่ต้องกังวลนะครับเราแจ้งกันเสมอว่าคนนี้ออกมาแล้วบอทออกไม้ตามหรือเปล่านะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวรอระบบที่เขามีการแจ้งเตือนตัวของ ว่า master ออกไม้ปิดไม้เนี่ยเดี๋ยวรอระบบการแจ้งเตือนมาให้เราสามารถเช็คได้ด้วยตัวเองกันก่อนนะครับก็รอกันไปนะครับช่วงนี้ก็ใช้อัตโนมือแจ้งในไลน์กันไปก่อนนะครับมาวิเคราะห์กราฟกันดีกว่าวันนี้มีตั้งหลายตัวนะครับ Bitcoin เป็นยังไงเหมือนเดิมครับ Bitcoin ถ้ามองในภาพ4ชั่วโมงถอยลงไปเนี่ย ภาพเล็กๆเนี่ย ค่อนข้างมองเป็น uptrend จากทฤษฎีดาว ค่อนข้างมองเป็น uptrend ในทฤษฎีดาวคืออะไร เหมือนจะยก high เห็นไหมเนี่ยเหมือนจะยก high ยก low ถ้าเรามองตามทฤษฎีดาวเนี่ยเราก็จะมองแบบนี้ได้ครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้เกณฑ์อื่นเนี่ยผมก็ยังมองว่ายังไม่ใช่ uptrend ที่ชัดเจนอย่างเช่น Bitcoin เนี่ยมันยังไม่ยืนอยู่เหนือเส้น EMA 200 เลยซึ่งส่วนตัวแล้วจะมองว่ายังไม่ใช่ uptrend ที่แข็งแรงนะครับ ก็คือเหมือนกับเทรนเนี่ยมันยังเพิ่งอยู่ในช่วงเปลี่ยนเทรน เข้าใจไหมมันอยู่ในเพิ่งช่วงกลับเปลี่ยนเทรนจะเปลี่ยนได้ไม่ได้ต้องให้เวลาเขาก่อนนะครับต้องให้เวลาเขาก่อน ถามว่า4ชั่วโมงเป็น uptrend อย่างแน่ชัดเลยไหมยังนะครับเป็นเพียงแค่ช่วงเปลี่ยนเทรน เป็นเพียงแค่ช่วงเปลี่ยนเทรนนะครับดังนั้นผมจะ ยังไม่บอกว่า4ชั่วโมงเป็น uptrend แล้วเนาะจนกว่ามันจะเบรกยืนอยู่เหนือ EMA 200 ได้นะครับทีนี้ ใครเปิดบอทตัวของ BTC สำหรับบอท auto เนี่ยก็ไปเปิด 80 ได้แล้วนะครับถ้าคุณเชื่อมั่นในระบบ Three Golden นะครับและที่สำคัญเลยเทรนในบริษัทตรงนี้ก็มีการเปลี่ยนแล้วนะครับดูเหรียญสักเหรียญหนึ่งใน Bitkub แล้วกัน เห็นไหมดูเหรียญ Bitcoin เห็นไหมเนี่ย Bitcoin เป็น เทรนเป็น up แล้วนะครับใครอยากเปิดหัวเสร็จเพิ่มขึ้น 60-80 ตามเทรนบริษัทเนี่ยถ้าคุณเชื่อมั่นว่าเทรนนี้มันโอเคสำหรับคุณคุณก็ไปปรับเพิ่มซะนะครับเนี่ย ADA ขึ้นแล้วนะครับ BNB ยังไม่ขึ้นเลยโอ้โหลูกรัก Ethereum ก็ขึ้นแล้วนะครับก็สวยงามนะ Polkadot ก็ up แล้วนะฮะ อันนี้คือเทรนสำหรับบอทไม่ใช่เทรนสำหรับเทรดเองนะครับ บิตคอยเป็นยังไงภาพ day ยังไม่เขียวนะครับยังไม่เขียวเรียกได้ว่าเราคุยกันไปแล้วในคลิปเมื่อวานอย่างละเอียดนะว่าเอ้ยทำไมเราถึงต้องมองมัน ยืนอยู่เหนือ 53,000 ก่อนนะครับไปดูคลิปเมื่อวานแล้วกันผมไม่อยากพูดรายละเอียดโคตรเลย ละ <laughs> เอียดโคตรเลยนะครับเอาเป็นว่านะตอนนี้ครับยังอยู่ในช่วงของการอยากที่จะกลับเทรนอยู่นะอยู่ในช่วงที่จะกลับเทรนอยู่ยังไม่ใช่ uptrend แต่อย่างใดผมรอ follow buy ตรงไหนเลยอย่างน้อยที่สุดนะผมก็รอเบรกย่อเด้ง ตรงนี้ครับช่วง 53,000 แล้วช่วง 53,000 เนี่ยเบรกย่อเด้งไม่พอนะเดี๋ยวผมรอ Three Golden ภาพ Time Frame Day เขียวหรือมีสัญญาณซื้อในภาพ Time Frame Day ก็จะ follow buy บริเวณนี้นะครับตอนนี้ทำไมต้อง 53,000 ล่ะ ทำไมต้อง 53,000 ล่ะเพราะว่าช่วง 53,000 เองเนี่ยมันเป็นแนวรับแนวต้านที่ค่อนข้างสำคัญเนาะ ผมเนี่ยค่อนข้างอยากให้มันเป็นไม้ที่ปลอดภัยดังนั้นเนี่ยการที่มันอยู่ข้างล่างแล้วมันอาจจะขึ้นไปติดตรงเนี้ยแล้วร่วง คือกลับเทรนไม่สำเร็จมันยังมีโอกาสอยู่ ดังนั้นเนี่ยผมก็รอเอาที่มันมีความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้น คือแกขึ้นไปเลย ฉันรอตรงนี้ลงมา retest แล้วเด้งหรือฉันรอท่าแบบนี้ แล้วรอ Three Golden เขียวด้วย แบบนี้ก็จะปลอดภัยนะครับ สรุป Bitcoin ตอนนี้เป็นยังไง ทรงดีไหมนะครับ ทรงก็ถามว่าดีไหม ก็ถือว่าดีครับ แต่ยังไม่ใช่ up trend เป็นเหมือนช่วงเปลี่ยนถ่ายเทรนนะครับ แบบเฮ้ย ฉันกำลังจะกลับเทรนแล้วนะ จะกลับได้ไหมโน่จะกลับไม่ได้ หรือยังไงก็ต้องรอติดตามนะครับ ใครอยากได้ไม้ชัวร์เนี่ย หรือว่ารอไม้ตามระบบ Three Golden เนี่ย คุณรอนะครับ แท่งเทียนมันมีสัญญาณซื้อ ให้มันเป็นสีเขียวก่อนค่อยว่ากันนะครับ และที่สำคัญเลย ถ้ามันเขียวนะ ในขณะที่มันเขียวแล้วมันต่ำกว่า 53,000 เนี่ย ให้ระมัดระวังแนวต้านตรงนี้ด้วย แต่ถ้ามันไปเขียวด้านบนตรงนู้นนะครับ ก็โอเค ก็โอเคกว่า <laughs> ก็รอแล้วกันนะครับ ว่าเราจะได้ซื้อตอนไหนนะ จะได้ซื้อตอนไหน ตอนนี้ก็หลังจากขึ้นมาแรงก็ซึมลงนะครับ ซึมลง ผมว่าน่าจะเป็นท่าแบบนี้นะเนี่ย อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ ขึ้นปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวลงมาแตะ trend line เปล่า ลงมาแตะ trend line เดี๋ยวก็เด้ง แบบนี้หรือเปล่านะครับ ก็หวังว่าให้เป็นแบบนั้นแล้วกันสำหรับตัวของ Bitcoin เนาะจะได้พาพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทั้งหลายเนี่ย พาขึ้น to the moon กันนะครับEthereum เป็นไงบ้าง Ethereum ก็อย่างที่คุยกันไปเนาะว่าเจ้า Ethereum เองนี่ติดเส้น EMA 200 อยู่นะครับกำลังจะฝ่าไป ก็ลุ้นว่าฝ่าไปให้ได้นะครับ ถ้าฝ่าไปได้ก็ มีโอกาสที่จะกลับเทรนเป็น up trend ได้อย่างชัดมากขึ้นในภาพ 4 ชั่วโมงนะครับแต่ก่อนนั้นขอดูภาพ day ก่อน ภาพ day Three Golden เขียวหรือยัง ยังไม่เขียวนะครับ ยังไม่เขียวเนาะ ใครที่รอไม้ตามระบบอยู่เนี่ยก็เก็บตังไว้ก่อนนะครับ <laughs> ใครรอไม้ตามระบบก็เก็บตังไว้ก่อนนะ เดี๋ยวรอมันเขียวค่อยซัดกัน ในภาพ 4 ชั่วโมงเนี่ยก็ค่อนข้างสวยนะครับ breakout มาแล้วแต่อยู่ใต้ EMA 200 ซึ่งต้องรอการกลับเทรนของเขาอย่างชัดเจน ไอ้ทรงกราฟในอนาคตนั้นเป็นยังไง ทรงกราฟในอนาคตมันจะมักจะเป็นแบบนี้ครับ เหมือนตัวนี้นะ AVAX อยู่ไหน มีหรือเปล่า ตัวนี้ คุณเห็นไหม ตอนแรกเนี่ยที่มันเป็นไง ที่มันจะเบรกเส้น EMA 200 เนี่ย เดี๋ยวมันจะต้องมีการย่อลงมารอบหนึ่ง แล้วพอจังหวะย่อเด้งแบบนี้แล้วคุณก็ follow buy ก็ได้ คือคุณมั่นใจได้ยังไงว่ามันจะขึ้นไปแตะ EMA 200 แล้วมันเบรกได้ทุกครั้งนะเพราะผมไม่มั่นใจเลยนะครับ <laughs> ไม่มั่นใจเลยดังนั้นเนี่ยผมก็รู้แล้วว่า Ethereum อย่างน้อยเนี่ย ถ้ามันจะเบรกเส้น EMA 200 ไปเนี่ย เพื่อที่จะกลับเทรนเนี่ย มันก็จะมีอาการเนี่ยขึ้นไปปุ๊บจังหวะย่อเด้ง แบบเนี้ยเบรกย่อเด้งใช้งานได้แล้ว เพราะว่าเบรกย่อเด้งเนี่ยเราจะใช้กลยุทธ์นี้เมื่อมันยืนอยู่เหนือ EMA 200 นะครับ ก็รอก่อนรอก่อนนะครับ ถามว่าตอนนี้มันจะมีสัญญาณซื้ออะไรไหมก็ยังนะครับ ยังไม่มีอะไรเนาะถ้าในอนาคตเนี่ยแผนที่เตรียมไว้ก็อาจจะเป็นการรอเบรกย่อเด้งเมื่อแท่งเทียนอยู่เหนือ EMA 200 นะครับ หรือรอตัวของภาพ Time Frame Day มีสัญญาณเขียว มีสัญญาณซื้อตรงนี้นั่นเองนะ ตอนนี้เทรนก็ยังไม่ค่อยชัดนะครับ พยายามกลับเทรนอยู่ ระวังการที่มันขึ้นไปแล้วทะลุทะลวงลงมา อันนี้ยังมีโอกาสนะครับ ถึงแม้ว่าคนในตลาดเนี่ยบอกว่าโอ้โห มันขึ้นแล้วแหละนะ มันแบบว่าความโลภเข้ามาแล้ว แต่คุณไม่คงไม่รู้จักเดือนพฤษภาหรอกมั้ง คุณเลยพูดแบบนั้น <laughs> เนาะคุณคงไม่รู้จักเดือนพฤษภาหรอกมั้ง คุณเลยไม่รู้จัก ว่า เอ้ย ถ้ามันมีโอกาสลงให้ระวังก่อนนะครับ ผมเข็ดมากพอแล้วนะครับ <laughs> ผมเข็ดกับเดือนพฤษภามากพอแล้วดังนั้น เอามันปลอดภัยดีกว่า สุดท้ายมันก็ได้ซื้อเหมือนกันน่ะ ไม่ต้องรีบนะครับ ผมอยากได้ของที่ปลอดภัย ยังไม่ได้อยากได้ของที่ถูกนะครับ สรุป Ethereum เหมือน BNB เลยครับ เทรนเนี่ยกำลังเปลี่ยนอยู่ แต่ ทรงกราฟเนี่ยยังไม่ได้มีสัญญาณให้ซื้อ ไม้แรกที่เราคุยกันเนี่ยคือ breakout ตรงนี้คือเราซื้อกันตั้งแต่ตรงนี้ใช่ไหมครับ มาที่2กันเดี๋ยวรอซิเอ้ยถ้ามันยังไม่เขียวเนี่ย จังหวะช่วงราคาเนี่ยมันเบรกย่อเด้งเหนือ EMA 200 จะเข้าได้ไหมไม้หนึ่ง อีกไม้หนึ่งก็รอภาพ time frame day เขียวแบบนี้ก็ได้ทั้ง 3 ไม้ไปสำหรับตัวของ Ethereum นะครับ แนวต้านก็ 4,350 ขึ้นไปเนี่ยน่าจะติด <laughs> ขึ้นไปเนี่ยน่าจะติดแล้วย่อก่อนรอบหนึ่งนะครับ หวังว่าย่อรอบเดียวก็พอเนี่ยขึ้นปุ๊บติดแนวต้านย่อแล้วก็เบรกไปเลยได้ไหม ถ้าได้ก็สวยงามนะครับ ต่อมา BNB BNB ทรงกราฟก็ ยังซึมๆนะครับ ยังซึมๆออกข้าง sideway ไป ตอนนี้ผมมองว่า BNB ในภาพ 4 ชั่วโมงเนี่ย มันยังวิ่งอยู่เหนือกรอบ sideway ตรงนี้อยู่นะ เห็นไหมมันสร้างฐานเนี่ยกำลังสร้างฐานอยู่ ที่ 540 เนี่ยเรามองเป็นกรอบ sideway สีส้มตรงนี้นะ มองเป็นกรอบ sideway สีส้มตรงนี้เบรกขึ้นมาปุ๊บกำลังสร้างฐานอยู่เฮ้ยแล้วฐานเนี่ยแข็งแรงไหมถ้าฐานนี้แข็งแรงเนี่ยมันก็จะขึ้นไปต่อครับ และฐานนี้ไม่แข็งแรงเนี่ยอาจจะมีการ rebound ลงมาได้ที่ 530 ถึง 500 โดยด้วยซ้ำอันนี้ให้ติดตามกันต่อไปสำหรับตัวของ BNB นะครับ ว่ายังไง sideway ออกข้างไม่รู้จะเบรกขึ้นหรือเบรกลงนะครับ คือผมการันตีได้เลยนะ BNB เนี่ย ไม่ขึ้นก็ลงแท่งต่อไปมาทางขวานะครับ ถ้าเกิดแท่งต่อไปมาทางซ้ายผีหลอกครับ <laughs> ไอ้การันตีได้แน่นอนนะครับอันอื่นการันตีไม่ได้เนาะทรงกราฟภาพ4ชั่วโมงครับ ก็ยังสวยไม่สุดนะครับ ยังสวยไม่สุดยังกลับเทรนยังไม่ชัดเจนครับทีนี้ภาพ day ยังแดงอยู่และที่สำคัญเลยที่มันน่ากลัวคืออะไร ที่มันน่ากลัวคือว่าตัวของแท่งเทียนมันอยู่ต่ำกว่าเส้นกลาง Bollinger Band ซึ่ง ยัง น่ากลัวอยู่ซึ่งตรงนี้นะครับ คือถ้าเกิดอยากเป็น uptrend อันดับแรกเนี่ยแท่งเทียนต้องยืนอยู่เหนือเส้นกลาง Bollinger Band ก่อน ซึ่งตอนนี้เขายังทำไม่ได้นะครับBNB ก็ยังคงน่าเป็นห่วงอยู่ แต่ว่า เราภาวนาให้เขาเนี่ยออกเป็นหน้าแบบนี้ได้ไหม คือ sideway ไปครับเนี่ยช่วง 540 sideway ไปก่อนเลยนะ sideway ไปก่อนเลย สร้างฐานให้มันแข็งแรงครับ สร้างฐานให้มันแข็งแรงเสร็จปุ๊บ แล้วก็วิ่งขึ้นไปเลยได้ไหม <laughs> ถ้าวิ่งขึ้นไปเลยเบรกเส้นกลาง Bollinger Band ภาพ time frame day เนี่ยก็ค่อนข้างสวยงามนะครับ เอาเป็นว่าก็ต้องรอติดตามแล้วกันนะว่า ตรงนี้จะสร้างฐานเพื่อขึ้นต่อ หรือจะลงไปพักฐานที่ 530สำหรับตัวของ BNB นั่นเองนะครับ ภาพ Time Frame Day ยังไม่มีสัญญาณซื้อ ยังไม่มีสัญญาณเขียว ก็รอกันไปก่อนนะครับ สภาพของตัว BNB ดู Polkadot กัน Polkadot ก็ค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ภาพ Time Frame Day สวยไหม ก็เรียกว่าค่อนข้างสวยนะครับ ตอนนี้กำลังขึ้นมาถึง RSI 50 แล้ว ซึ่งเวลาที่มันจะกลับเทรนเนี่ย ผมก็จากการสังเกตนะ จากการสังเกตผมมักจะเห็นว่าอันนี้คือแบบเนี้ยคือ bullish มากๆนะครับ จากการสังเกตเนี่ย เวลาที่มันอยู่ข้างล่างตรงนี้เนาะ เวลาที่มันจะกลับขึ้นมา มันจะต้องเบรกหลอกก่อนรอบหนึ่งย่อแล้วค่อยไปจริง ส่วนใหญ่มันจะเกิดภาพนี้นะครับ นั่นหมายความว่า DOT เนี่ยอาจจะขึ้นไปครับ เห็นไหมกำลังจะไป test เส้น RSI 50 ในภาพ Time Frame Day แล้ว เดี๋ยวก็ขึ้นไปครับ แล้วย่อลงหลอกก่อนรอบหนึ่ง แต่ถ้าย่อลงมาตรงนี้มันมีการ confirm เช่น แนวรับตรงนี้รับไว้อยู่แรงซื้อผลักดันกลับเข้ามา มันก็จะเด้งไปขึ้นจริงแบบนี้นะครับสำหรับตัวของ Polkadot เนาะ ภาพ day เนี่ยสวยไหมนะครับ ก็ ยังนะครับ <laughs> ยังนะครับเรียกได้ว่าถือว่า ยังสวยไม่สุดแล้วกันนะ ผมอยากให้มันเขียวก่อนนะครับถือว่าได้มันเขียวแล้วก็ภาพ day เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเรารู้แล้วแหละว่าการที่เขายืนอยู่ใต้ EMA 200เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่นะครับ มันไม่ใช่สัญญาณที่จะ bullish มากๆนะครับ อาจจะเป็นไปได้ว่า เขาขึ้นไปติด ที่ราคาประมาณเนี่ยช่วงประมาณ 30 แล้วย่อ พักตัว ซึ่งย่อพักตัวตรงนี้มันคงไม่ใช่แบบย่อปุ๊บเด้งปั๊บ มันอาจจะเป็นการพักฐานออกข้างไปก่อน พักฐานจนหนำใจแล้ว ถ้าเลือกขึ้นก็ค่อยไปจริง ผมมองว่า DOT เนี่ยน่าจะเป็นท่าแบบนี้นะครับ ใครเข้าไปแล้วใจเย็นๆนะครับ ก็ run trend ไปไม่ต้องซีเรียสส่วนใครยังไม่เข้ารอถือว่าเด้นเขียวภาพ time frame day ก็ค่อนข้างปลอดภัยนะครับ ตอนนี้เห็นไหมเนี่ย ยังไม่ค่อยสวยเลยเนาะยังไม่ค่อยสวยเลยนะ ก็รอนะครับ Polkadot ยังไม่ได้มีสัญญาณซื้อทรงกราฟก็พยายาม rebound ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยตอนแรกเนี่ยเจอตัวของ Bearish divergence ด้วยซ้ำเห็นไหม เนี่ยทำ high ที่สูงขึ้นแต่ว่า RSI ทำ high ที่ต่ำลง แล้วก็มีการย่อลงมานิดนึงกลับสู่เส้นกลาง Bollinger Band แล้วก็ขึ้นรอบใหม่ต่อนะครับ สรุป DOT เป็นยังไง rebound สวยครับ rebound สวย แต่ถ้าดูจากอะไรหลาย ๆ อย่างแล้วคิดว่าขึ้นรอบนี้อาจจะยังไม่ได้ขึ้นจริง ถ้ามัน bullish ไม่มากพอ มันอาจจะมีการย่อลงมาสร้างฐานตรงนี้ก่อนครับ ผมคิดว่าขึ้นไปติด ตัวของ EMA ตรง EMA 200 ขึ้นไปติดปุ๊บลงมารอบนี้ ลงมาเรารู้แล้วมันไม่ใช่ลงปุ๊บเด้งปั๊บมันลงมาสร้างฐาน สร้างฐานเสร็จแล้วค่อยเด้งไปต่อ อันนี้ค่อยๆขึ้นจริงกับตัวของ Polkadot ใครรอเฝ้าอยู่รอ Three Golden เขียวแล้วค่อยจัดการตามนะครับ แวะมา Cardano เล็กน้อยนะครับ Cardano ตอนนี้มันมีประเด็นอยู่ว่าเฮ้ยCardano เองเนี่ยมันเบรกแนวต้านมา2แนวแล้วคือแนวตรงนี้ คือสามเหลี่ยมตรงนี้ใช่ไหม1แนว เนี่ยสามเหลี่ยมตรงนี้1แนว แล้วก็เบรกตัวของ 1.4 ไม่ได้แล้วนะครับอีก1แนว ซึ่งนะตอนนี้กำลังลุ้นกันอยู่นะครับสำหรับสาวก Cardano ว่าเขาจะเบรกเส้นกดราคาสีเหลืองนี้ได้ไหม คือทุกครั้งเนี่ยเวลาที่มันวิ่งขึ้นมา test เส้นสีเหลืองเข้มตรงเนี้ยเนี่ยเส้นสีเหลือง เนี่ยที่ผมเขียนว่าดงระเบิดแนวต้านเนี่ย นะก็ร่วงนะครับหรือว่ามีอาการ false break อย่างเช่นตรงนี้ตลอดเลยนะก็ตอนนี้ถ้า Cardano เขาอยากวิ่งจำเป็นต้องเบรกเส้นนี้นะครับหรือเอาง่ายๆเนี่ยราคาควรที่จะวิ่งมาเหนือประมาณ 1.5 ถึงประมาณ 1.6 เนี่ย 1.58 เนี่ยมันต้องวิ่งเนี่ยเบรกเส้นสีเหลืองเสร็จปุ๊บนะก็เบรก 1.6 อีกรอบหนึ่งถ้ามันมายืนราคาแถวโซนนี้ได้เนี่ยผมว่า Cardano เนี่ยก็ค่อนข้างมีลุ้นแล้วว่าน่าจะเริ่มขึ้นรอบใหม่นะครับอันนี้สาวก Cardano เนี่ยต้องเฝ้าติดตามเลยนะว่าจะผ่านแนวต้านใหญ่ตรงนี้ได้ไหมเส้นสีเหลืองคือด่านใหญ่ด่านที่1แล้วต่อมาเนี่ยก็จะมีด่านต่อมาคือ 1.58 เบรกยืนอยู่เหนือราคานี้ได้ไหมถ้ายืนอยู่เหนือราคานี้ได้ครับก็ค่อนข้างสวยเลยจากภาพ Time Frame Day ครับ Cardano เขียวยัง Cardano ยังไม่เขียวนะครับแต่ยืนอยู่เหนือเส้นกลาง Bollinger Band แล้ว ก็โอเคระดับหนึ่งแหละแต่ว่า ระบบยังไม่เขียวเนาะระบบยังไม่เขียวก็ใกล้เขียวแล้วนะครับคิดว่าถ้าขึ้นต่ออีกสัก 4-5 แท่งอ่ะตีอาทิตย์หนึ่งอ่ะถ้ายังขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะระบบอาจจะเขียวนะครับอาจจะมีสัญญาณซื้อในภาพ Time Frame Day สาวก Cardano ก็มาเฝ้าหน่อยแล้วกันนะครับส่วนใครไม่ได้อยากเข้าตามสัญญาณ Three Golden ครับคุณก็รอดูคุณรอเทรด breakout ได้นี่ breakout ตรงไหนล่ะเนี่ย breakout เส้นกดราคาจะซื้อเบรกแรกไหมหรือรอเบรกย่อเด้งก่อนถ้าจะซื้อเบรกย่อเด้งผมแนะนำนะไปซื้อตรงนี้ครับ ผมว่าตรงนี้ค่อนข้างปลอดภัยแล้ว เนี่ยให้มันเบรกเส้นนี้เส้นแรกนะครับเบรกเส้นกดราคาแนวต้านใหญ่ผ่านไปได้เบรก 1.5 เบรกย่อเด้งแล้วก็ buy ตรงนี้ค่อนข้างปลอดภัยเลยสำหรับตัวของ Cardano นะครับอ่ะก็คงจะประมาณนี้นะครับ จัดแถม Cardano ให้ด้วยนะยังไงก็ตามเนี่ยเรา ไม่ได้แบบมองในแง่ลบจนเกินไปแต่ว่าผมอยากให้ทุกคนมองกราฟแบบเฮ้ยฉันมองกราฟแบบมันต้องค่อนข้างปลอดภัยอ่ะต้องมองกราฟแบบค่อนข้างปลอดภัยว่าเอ้ยวันนี้ในขึ้นอ่ะมันมีย่อในลงมันมีเด้งซึ่งการกลับเทรนรอบเนี้ยมันไม่ได้บอกคุณว่าเอ้ยฉันกลับแล้วแน่ๆ 100% ในการเทรดเราไม่ได้ซื้อเพราะมันขึ้นแน่ๆ 100% แต่เราซื้อเพราะมันมีโอกาสขึ้นและเราก็ตั้ง stop loss เพื่อป้องกันการผิดทางเท่านั้นเองนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการเทรดด้วยรักและชามะนาวสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ